สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับ ผมพบกับผมอีกแล้วนะครับ ตี๋เพชรยนต์นะครับ ในช่อง channel ของเพชรยนต์รถมือสองนะครับ พบกับผมเนี่ยต้องมีรถเข้ามาใหม่อีกเช่นเดิมนะครับผม วันนี้นะครับมารีวิวเป็นรถเก๋งนะครับ Toyota Altis 1.6G รถปี 2016 นะครับ ต้องบอกเลยว่า Toyota Altis เนี่ยสำหรับบริษัทเรานะครับจำหน่ายน่าจะเป็นอันดับหนึ่งเลยของเขตมีนบุรีนะครับ บอกเลยว่าสต็อกแน่นนะครับ ซื้อเข้าตลอด ขายคล่องตลอดนะครับผม เป็นรถที่มียอดขายอันดับหนึ่งตลอดกาลนะครับ นั่นบ่งบอกความเชื่อใจและไว้ใจของทางเราได้เลยนะครับ เอาละครับก่อนเข้าไปชมคลิปนะครับตี๋ฝากกดไลค์นะพี่กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่องทางเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวรอบต่อไปนะครับ Toyota Altis คันนี้นะครับ 1.6G รถปี 2016 นะครับผมดูที่ไฟหน้ากันก่อนเลยนะครับผมโครมหน้านะครับ ดูนะครับสวยๆนะครับโครมหน้าเนี่ยรถปี 2016 เนี่ยไม่มีเหลืองไม่มีแตกลายงานะครับดูเลยนะครับหลอดไฟเนี่ย multi-reflector ให้มา 2 ดวงนะครับผมพร้อมไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับผมแถมที่สำคัญเนี่ยกระจังหน้าเนี่ยมาเป็นแบบ 3 ชั้นโครเมียมแบบนี้นะครับพร้อมสัญลักษณ์ Toyota เห็นเด่นชัดเลยนะครับอันนี้คือจะเป็นโฉมก่อนปรับเป็น minor change นะครับต้องแจ้งลูกค้าอย่างนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยดูหลอดรถไอ้โคมไฟนะครับผมกิ๊บๆแบบนี้นะครับ ใครมองหารถสเปคนี้อยู่คุณภาพเกรด A จริงๆนะพี่บอกเลยว่าไม่ควรพลาดของบริษัทเพชรยนต์ครับถ้าเป็น Toyota Altis นึกถึงเรานะครับรถเราเนี่ยไม่มีซื้อป้ายเหลืองเข้าหรือซื้อแท็กซี่เข้ารถเราเนี่ยจะไม่มีแน่นอนนะครับย้ำคุณภาพตรงนั้นให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับและที่สำคัญคือรถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีมานะครับเล่มชำรุดสูญหายเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับไว้ใจตรงนั้นได้เลยนะครับต่อมานะครับรายละเอียดด้านข้างนะครับ นี่นะครับช่วงรอยต่อนะครับ ค่อนข้างกริบเลยช่วงรอยต่อนะครับ ดูนะครับ ยางนะครับสวยๆเลยนี่ดอกยางล้อแม็กนะครับแม็กเนี่ยเป็นแม็กสีเดียวนะครับ เดิมโรงงานนะครับ ยางเนี่ยเป็นยางปี 2019 นะลูกค้าเป็นยางปีใหม่อยู่นะครับ ชุด โครงสร้างด้านในนะครับ ดูไม่ว่าจะเป็นโช้คนะครับหรือรอยต่อนะครับ รับประกันตรงที่ว่ารถไม่เคยชนหักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ รับประกันตรงนั้นให้อย่างแน่นอนครับ กระจกข้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ ลูกค้าสีบรอนซ์เงินนะครับ นี่ พร้อมไฟเลี้ยวให้อยู่ในตัวเดียวกันเลยนะครับ คิ้วกันสาดเนี่ยมีมาให้เรียบร้อยเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นของแท้นะครับ ผมไว้ใจได้เลยนะครับ กระจกตรงนี้นะครับเป็นโตโยต้านะครับของโตโยต้าพร้อมสัญญาณการขโมยของออโต้รามนะครับ ที่จับเนี่ยรู้สึกว่าลูกค้าเก่านะครับเนี่ยจะเคลือบไอตัวกันรอยมาให้ด้วยเรียบร้อยแล้วนะครับ รถเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเป็นรถของหน่วยงานปลดระวางนะครับ ลูกค้าจะเป็นแบบรถหน่วยงานข้าราชการปลดระวาง เป็นรถมือเดียวนะครับ ผมเราจะไม่ซื้อรถมือ2มือ3เข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ ไว้ใจตรงนั้นได้เลย เอาละครับต่อมานะครับกระจกเนี่ยต้องเป็นของโตโยต้าทั้งหมดนะครับผมบอกได้ว่ารถคันนี้ไม่ได้มีการถูกเปลี่ยนกระจกมานะครับ ให้ลูกค้าได้สบายใจตรงนั้นก่อนนะครับ นี่ ยางนะครับเหมือนกันนะครับยางเนี่ยจะต้องตรงรุ่นทั้ง4เส้นนะครับจะไม่มีเส้นนู้นเส้นนี้เปลี่ยนไม่มีครับเว้นเสียแต่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุแบบยางรั่วหรือว่ายางระเบิดอันนั้นก็อีกกรณีหนึ่งนะครับระเบิดล้อหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็จะเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยยางปี 2019 นะลูกค้า AT นะครับ กิ๊บๆเลยคันนี้ครับ ต่อมานะครับด้านท้ายนะครับไฟท้ายเนี่ยสวยๆเลยนะครับเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับกิ๊บๆเลยนี่เป็นไง สีนะครับดูนะครับไฟท้ายนะครับทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะลูกค้า โครเมียมตรงนี้นะครับมีให้เรียบร้อยสัญลักษณ์โตโยต้าไม่ให้เรียบร้อยและที่สำคัญคันนี้มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ถึง2จุดนะครับนี่คันนี้มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ถึง2จุดเลยนะครับ เนี่ยบ่งบอกโครา อัลติสนะครับ 1.6G นะครับสวยๆเลยคันนี้เดี๋ยวผมจะไปเปิดไอตัวที่เก็บสัมภาระให้ดูนะครับว่ากว้างขวางแค่ไหนนะครับ เอาละครับเรามาดูกันว่าที่เก็บสัมภาระของ Toyota Altis คันนี้เนี่ยกว้างขวางไหมเวลาเดินทางไกลนะครับสำหรับเก็บกระเป๋าเดินทางเก็บของเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ สำหรับสายตาผมวัดตัวนี้ผมว่าน่าจะได้กระเป๋าเดินทางประมาณ 3-4 ลูกนะครับสบายๆเลยนะครับนี่ครับ ค่อนข้างกว้างขวางครับดูได้เลยนะครับต่อมาปัจจัยหลักสำคัญนะครับ ดูตรงที่ว่ารถเนี่ยโดนแปะท้ายมาไหมนะครับดูนะครับหัวน็อต นะครับสวยๆนะครับไม่มีการถูกหมุนนะครับเป็นที่มาของว่าน็อตหน้าน็อตหลังไม่ขยับนะครับลูกค้านี่เม็ดอาร์คเนี่ยตะกล้องให้ดูเลยเม็ดอาร์คเนี่ยเรียงกันสวยงามรูปเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้นะครับให้ลูกค้าลองมารูปได้เลยครับ นี่สวยๆเลยนะครับไฟเนี่ยครับเดิมโรงงานนะครับ ไทกิโตะนะครับผมเดิมโรงงานเลยนะครับไม่มีการถูกเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนนะครับทั้งสองฝั่งจะต้องเหมือนกันนะครับนี่ดูหัวน็อตนะครับ ไม่มีการถูก แงะถูกไขถูกเปลี่ยนมานะครับเม็ดอาร์คด้านข้างนะครับตรงนี้นะครับเรียงสวยงามครับเป็นแบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่เอาดียางไหลเนี่ยเราออกไปให้เดี๋ยวว่าวันที่รับรถเนี่ยจัดให้แน่นอนนะครับ Toyota Altis นะครับลูกค้าเปิดมา100คันเนี่ยต้องมีซีลทางมะพร้าวเนี่ย100คันนะครับถ้าเกิดว่าซีลทางมะพร้าวเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถอ่ะนั่นแสดงว่ารถคันนั้นถูกชนท้ายมาอย่างแน่นอนนะครับอันนี้คือซีลเดิมโรงงานนะครับย้ำว่าซีลเดิมโรงงานชุดแม่แรงมีให้เรียบร้อยนะครับผม <coughs> ขออภัยครับชุดเครื่องมือนะครับมีให้เรียบร้อยนะครับ สวยๆนะครับคันนี้นะครับสำหรับรายละเอียดของท้ายก็จะประมาณนี้นะครับต่อมานะครับเป็นรายละเอียดด้านนี้นะครับเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดยาง ชุด ที่กันรอยนะครับเรามีมาให้เรียบร้อยทุกอย่างทุกด้านต้องเหมือนกันนะครับรับประกันคุณภาพตรงนั้นก่อนนะครับอยากให้ลูกค้าไว้วางใจนะครับกรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะครับเราจัดไฟแนนซ์นะพี่วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับผลอนุมัติแล้วไม่สะดวกมารับรถเรามีบริการรถสไลด์ส่งให้ที่ฟรีด้วยนะครับนั่นคือความพึงพอใจที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูของด้านในนะครับสำหรับห้องผู้โดยสารนะครับว่ากว้างขวางแค่ไหนเดี๋ยวตี๋เข้าไปนั่งให้ดูเลยนะครับ อันนี้คือเราเอาอารมณ์ที่แบบว่าเราเป็นคนนั่งก่อนเนาะลูกค้าเป็นผู้โดยสารก่อนนะครับนี่ครับผมเนี่ยสูง 180 นะลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นขาเอยหัวเอยเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าโอเคเลยนะครับรถไม่ได้เล็กนะครับ ผมบอกเลยค่อนข้างกว้างขวางนะครับสวยๆเลยคันนี้ ดูเบาะหนังนะครับ ไม่มีขาดไม่มีปะไม่มีเย็บที่แจ้งตรงนั้นก่อนนะครับเอาละเดี๋ยวให้ตากล้องแพนเข้าไปด้านในนะครับ ดูนะครับ เป็นอย่างที่ผมพูดไหมนะครับ เบาะนะครับ ไม่มีขาดไม่มีปะไม่มีเย็บนะครับเสียวสวยงามไม่มีคราบเหลืองเลอะติดต่ออย่างแน่นอนนะครับ รับประกันได้ว่ารถคันนี้นั่งไปไม่มีคนนั่งข้างๆแน่นอนนะครับ สบายใจได้เลยนะครับ หัวน็อตฝาประตูนะครับ ผมสีดำนะครับ สวยๆนะครับ Toyota Altis หรือว่า Toyota ทุกรุ่นเนี่ยหัวน็อตต้องเป็นสีดำนะครับ ดูนะครับ สวยๆเลยนี่เดี๋ยวดึงเม็ดอาร์คให้ดูเลย นี่ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ไงครับลูกค้าเนี่ยคือเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับรถไม่มีการถูกชนใหม่แน่นอนนะครับรับประกันคุณภาพเกรดเอจริงๆนะครับการันตีด้วยที่ว่าบริษัทเปิดมาทั้งหมด 23 ปีนะครับ จำหน่าย1เดือน100กว่าคันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไว้ใจตรงนั้นได้เลยนะครับต่อมานะครับเป็นโซนของคนขับนะครับด้านหน้านะครับ เรามาดูกันว่าปี 2016 เนี่ยให้ออปชั่นอะไรบ้างนะครับด้านในนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับพวงมาลัยเนี่ย multifunction นะครับสวยๆนะครับมีระบบควบคุมเสียงด้านนี้มาให้เรียบร้อยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนี้มาให้เรียบร้อยนะครับ ที่ปัด น้ำฝนมีให้เรียบร้อยนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะคันนี้ ดูนะครับสวยๆเลย คันนี้อ่ะด้านในคอนโซลนะครับ ตรงที่เปิดวิทยุหรือที่เปิดเสียงเล่นเพลงเนี่ยจะมีเล่นลูกเหมือนคล้ายๆว่าเป็นลูกไม้ลูกฉลุกนะครับเป็นสีไม้นะครับผม เอาละครับที่สำคัญปัจจัยหลักเลยเลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่ 160,000 โลเท่านั้นนะครับผมถ้าเทียบกับปีแล้วเนี่ยถัวเฉลี่ยประมาณปีละ 20,000 โลนะครับลูกค้า กระจกนะครับพับไฟฟ้านะครับกระจกพับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้านะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับ กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีมาให้เรียบร้อยนะครับชุดด้านข้างเนี่ยตากล้องให้ดูเลยตัวนี้เลขตัวถังเลขตัวเครื่องครับผลิตเมื่อไหร่อะไรไงแจ้งลูกค้าสามารถเอาไปเช็คได้เลยนะครับตรวจสอบที่มาที่ไปได้นะครับ เอาละครับนี่คือรายละเอียดของตัวด้านในทั้งหมดเดี๋ยวเราไปดูของ รายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะครับว่าภายในสวยแล้วห้องเครื่องจะเป็นยังไงกิ๊บไหมนะครับเป็นอย่างที่ตี๋พูดไหมเดี๋ยวเราดูกันเลย ปึ๊บ นี่เป็นไงครับห้องเครื่องนะครับกิ๊บกิ๊บแบบนี้สตาร์ทเนี่ยต้องไม่มีการสั่นต้องไม่มีควันออกมานะครับบอกเลยว่าคันนี้ครบจบที่เดียวแน่นอนนะครับเริ่มต้นที่มุมขวานะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับให้ดูเลยว่ารถคันนี้ถูกขันน็อตมาหรือเปล่านะครับถูกไขน็อตมาไหมนะครับผมเม็ดอาร์คซุ้มโช้คนะครับเรียงสวยงามแบบนี้ไหมครับจุดแต้ม mark สีโรงงานอยู่ครบไหมดูคานนะครับ ยางจุกยางเนี่ยอยู่ครบนะครับดูเม็ดอาร์คนะครับ ชุดคานเนี่ยไม่มีการถูกเปลี่ยนถูกชนมาอย่างแน่นอนนะครับรถเนี่ยสภาพแบบ ต้องบอกเลยว่าเทพบุตรเลยลูกค้าสภาพเทพบุตรเลยนะครับ เม็ดอาร์คซุ้มโช้คสองข้างนะครับเรียงสวยงามกันนะครับ นี่กิ๊บกิ๊บเลยเห็นไหม หัวน็อตเนี่ยไม่มีการถูกไขมาอย่างแน่นอนนะครับแผงกันความร้อนนะครับยังใหม่กิ๊บกิ๊บอยู่เลยนะครับยางตรงนี้อยู่ครบอยู่เลยครับเอาล่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะว่าตอนสตาร์ทเนี่ยเครื่องเป็นยังไงนะครับ นี่ นะครับลูกค้านี่คือขณะที่กำลังสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเครื่องเนี่ยนิ่งกิ๊บแบบว่าไม่มีสั่นแบบดังๆไม่มีเสียงดังอะไรแทรกซ้อนเข้ามานะครับนั่นหมายความว่ารถของเราเนี่ยคุณภาพเกรด A จริงๆนะครับย้ำว่าคุณภาพเกรด A นะครับให้ลูกค้าสบายใจตรงนั้นก่อนได้เลยนะครับดูนะครับสวยๆกิ๊บๆนี่เป็นไง เอาละครับหากใครชอบนะครับโทรมาติดต่อเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมี พี่ๆเซลล์นะครับผมหรือจะเป็นตีนะครับตอบกลับลูกค้าไปนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับ เอาละครับเดินทางมาถึงท้ายคลิปกันแล้วนะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องทางของเราด้วยนะครับเพื่อที่ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการรีวิวคลิปดีๆแบบนี้นะครับ เอาละครับถ้าเกิดคลิปนี้นะครับตีพูดอะไรผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยคนดูไว้ณที่ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากตีฝากเพชรยนต์นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ FC ทุกท่านด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับสรุปราคากันอีกทีนึงนะครับ Toyota Altis คันนี้ 1.6G นะครับรถปี 2016 นะครับราคาเสนอขายอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับผมฟรีดาวน์นะครับทุกสายงานทุกอาชีพนะครับขอแค่ชอบมาและมั่นใจในเรานะครับผมเอาละครับแล้วเจอกับตีคลิปใหม่สวัสดี <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ